รถไฟนับเป็นยานพาหนะที่ผูกพันและอยู่คู่กับคนไทยมายาวนานกว่าศตวรรษนะครับ โดยมีจุดเริ่มต้นครั้งแรกเกิดขึ้นที่ประเทศอังกฤษเมื่อประมาณกว่า 300 ปีมาแล้วครับ ส่วนจุดเริ่มต้นของรถไฟในประเทศไทยนั้น เริ่มต้นขึ้นครั้งแรกในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 นะครับ เมื่อประเทศอังกฤษเดินทางมาเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศไทย และได้นำโมเดลรถไฟย่อส่วน หรือที่เรียกว่ารถไฟเล็ก ซึ่งเป็นการย่อส่วนจากหัวจักรรถไอน้ำและรถพ่วงโบกี้มามอบให้เป็นเครื่องบรรณาการแก่ไทย ในปีพุทธศักราช 2439 นะครับ การก่อสร้างทางรถไฟสายกรุงเทพนครราชสีมาสำเร็จเสร็จสิ้นเพียงบางส่วนเท่านั้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 จึงเสด็จพระราชดำเนินเพื่อทรงประกอบพระราชพิธีเปิดการรถไฟสายกรุงเทพอยุธยาก่อน รวมระยะทางทั้งสิ้น 71 กิโลเมตร โดยวันนั้นก็คือวันที่ 26 มีนาคม 2439 นะครับ เพื่อให้ประชาชนทั่วไปสามารถเดินทางสัญจรไปมาหาสู่กัน ระหว่างกรุงเทพและก็อยุธยาได้ โดยการเดินรถเที่ยวแรกอย่างเป็นทางการเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2439 บัดนั้นเป็นต้นมาครับ โดยมุ่งใช้ประโยชน์ในด้านการปกครองนะครับ เพื่อให้การตรวจตราพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลทำได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ทั้งยังเป็นการเปิดภูมิประเทศ เพื่อให้ประชาชนพลเมืองสามารถเดินทางไปบุกเบิกพื้นที่รกร้างว่างเปล่า และก็นำมาใช้ประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจให้กับประเทศได้มากยิ่งขึ้นด้วย ขณะเดียวกันก็เพื่อการขนส่งสินค้า แล้วก็ขนส่งผู้คนไปมาหากันได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ ด้วยจุดเด่นของการเดินทางขนส่งด้วยระบบรางที่ได้รับการยอมรับนะครับว่าเป็นยานพาหนะที่สามารถกำหนดระยะเวลาการเดินทางได้แน่นอน ขนส่งผู้โดยสารได้ในปริมาณมาก มีค่าขนส่งต่ำหนำซ้ำยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม จึงทำให้ปัจจุบันครับวิวัฒนาการของรถไฟเคลื่อนไหวหรือว่าก้าวไกลไปข้างหน้ามากกว่าแค่ใช้พลังงานจากเครื่องจักรไอน้ำหรือว่าเครื่องยนต์ดีเซลแบบเดิมๆแต่กลายมาเป็นรถไฟพลังงานไฟฟ้า หรือว่าที่ใช้ไฟฟ้าแบบนี้ครับ โดยมีทางเลือกของแหล่งพลังงานต้นกำเนิดที่หลากหลายนะครับ สามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้โดยสารที่ต้องการความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และก็ประหยัดเวลาในการเดินทางได้มากยิ่งขึ้นครับ การเดินรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนของไทยได้กำเนิดขึ้นเป็นครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2542 โดยบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ BTS
เนี่ยย้อนไป 30 ปีที่แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ารถติดมากนะครับ นักท่องเที่ยวหรือทุกคนพูดถึงเนี่ย พูดถึงอันดับต้นๆคือเรื่องรถติดนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นปัญหาหลักในกรุงเทพมหานครนะครับในการที่จะพัฒนาทางด้านธุรกิจต่างๆนะครับ ทุกคนก็เสียเวลาอยู่กับถนนนะครับรถติดมากสาหัสโดยเฉพาะเส้นทางสุขุมวิทนะครับ ซึ่ง BTS เนี่ยสามารถเปิดให้บริการได้วันที่ 5 ธันวาคม 2542 นะครับ ซึ่งวันนั้นเนี่ยผมจำได้นะครับก็เป็นวันที่ตื่นเต้นมากนะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับก็มีคนมารอตั้งแต่เช้ามืดนะครับรถไฟขบวนแรกก็ขึ้นจากศูนย์ควบคุมนะครับ เข้าให้บริการนะครับช่วงแรกๆเราให้บริการอยู่ที่ความถี่ 3-5 นาทีนะครับ3นาที ตอนนั้นก็ควบคุม แล้วก็ให้บริการเนี่ยอยู่ที่ 23 สถานีนะครับประมาณ 23.5 กิโลนะครับก็เป็นสายของสุขุมวิทแล้วก็สายสีลม นะครับตอนนั้นก็มีผู้โดยสารมาใช้บริการนะครับก็ประมาณแสนกว่าคน แล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับปัจจุบันนี้ก็มีผู้โดยสารมาใช้บริการอยู่ประมาณ 8 แสนกว่าคนแล้วนะครับปัจจุบันนี้เราก็ให้บริการนะครับอยู่ที่ 60 สถานี ก็จะครอบคลุมตั้งแต่จังหวัดสมุทรปราการนะครับกรุงเทพแล้วก็ไปถึงปทุมธานี ช่วยแก้ปัญหาการจราจรในกรุงเทพมหานครไปได้ค่อนข้างเยอะครับ
ปีที่เราเปิดคือ 2547 คือปีที่เราเปิด ณ ช่วงเวลานั้นเนี่ยงานโยธาเนี่ยได้เสร็จไปประมาณ 80-90% แล้วล่ะ ก็เหลืองานระบบ ที่จะต้อง นำเข้ามา ใส่ในงานโยธาของเรา แล้วเราจะเลือกอย่างไร ความสามารถของบริษัทณวันนั้นกับวันนี้คนละเรื่องเลยเมื่อก่อนนี้ เราเนี่ยนะจะซื้อระบบรถไฟ ราคาเป็น 20,000 ล้าน ไม่เคยรู้จักรถไฟเลยด้วยไม่เคยซื้อเลยด้วย เรายังไม่มีคนที่สามารถที่จะเดินรถไฟได้แม้แต่คนเดียว Maintenance ทำไงก็ไม่รู้ระบบคืออะไรบ้างมันทำงานร่วมกันยังไงจะประกอบด้วยกันยังไงแล้วเรากำลังจะต้องทำให้มันเปิดให้ได้ในปี และเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินด้วยนะตลอดสาย ซึ่งยากกว่าบนดินอีกมากมายมหาศาลคือรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยต้องเป็นระบบที่อัตโนมัติทุกอย่างต้องทำโดยอัตโนมัติ เวลาเกิดมีอะไรเสียตัวหนึ่งเนี่ยอีกตัวหนึ่งมันต้องเข้ามาแทนที่ ที่เขาเรียกว่า redundancy ต่างๆต้องสามารถ identify risk ที่จะเกิดขึ้นได้เพราะงั้นไอ้การที่จะทำให้ทุกอย่างมันเป็นอัตโนมัติเนี่ยมันต้องเชื่อมกันมันต้อง integrate ด้วยกัน เพราะงั้นมันต้องมีแพลตฟอร์มสำหรับการที่มันจะ integrate ทำงานของมันเองรถมันจะลด speed เองเพิ่ม speed เองเพื่อจะให้ได้ตามเวลาที่เราต้องการรถมันจะต้องหยุดเองไม่วิ่งชนกันรถมันจะต้องรักษา สถานะของตัวเองให้ได้นะครับโดยที่จริงๆแล้วก็คือว่ามีสมอง ถ้าสำหรับเราก็คือสมองเราเนี้ยที่ฟังก์ชันแต่ในระบบรถเองเนี่ยเขาเรียกว่าระบบอนัตสัญญาณที่เราต้อง integrate เข้าด้วยกันซึ่งมีประมาณ ผมไม่รู้ตั้งหลายหมื่นอนัตสัญญาณที่ต้อง integrate เข้าด้วยกันครับ
โครงการรถไฟฟ้าที่เรา บริหารจัดการอยู่เนี่ยเป็นการเชื่อม สนามบิน กับในเมือง ผู้คนที่เดินทางเนี่ยต้องการความเที่ยงตรงรวดเร็ว เราเองก็มีความมุ่งมั่นที่จะให้ Product ที่เรา ทำงานทั้งหมดเนี่ย support แล้วก็ ให้บริการกับผู้โดยสารอย่างมีประสิทธิภาพทำให้ผู้โดยสารมีความสุข ไม่ว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในขบวนการในการซ่อมบำรุงเนี่ยสุดท้ายเนี่ยจะต้องไปตอบคำถามที่ว่าเราทำยังไงที่ให้ผู้โดยสารเรามีความสุข เรา สังเกตได้ว่าผลงานที่ออกมาล่าสุดไม่ว่าจะเป็นความ reliability ของระบบนะ performance ของระบบที่ดีขึ้น การให้บริการที่เที่ยงตรงต่อเวลา สิ่งต่างๆเหล่านี้สะท้อนภาพออกมาจากสิ่งที่ลูกค้า feedback มาให้เรา ประเด็นสำคัญคือว่าระบบที่เราใช้ในปัจจุบันเนี่ย เป็นเทคโนโลยีที่มาจากต่างประเทศ เพราะฉะนั้นการที่เราหา partner ที่มีความ เข้าใจในตัวระบบในตัวเทคโนโลยีที่เราใช้งานอยู่ ไม่ว่าจะเป็น Safety Training HR การดูแลเรื่องของ Documentation อันนี้มีความสำคัญนะครับ
จากรถไฟฟ้าสายแรกจนถึงปัจจุบันประเทศไทยเรามีรถไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นหลายสาย หลายสถานี หลายโครงการนะครับ ทั้งรถไฟฟ้า MRT รถไฟฟ้าที่เชื่อมต่อสนามบินสุวรรณภูมิ Airport Rail Link หรือแม้แต่รถไฟฟ้าที่เชื่อมต่อชานเมืองเข้าสู่ตัวเมือง อย่างสายสีแดงที่เพิ่งจะเปิดให้บริการไปเมื่อปลายปี 2564 ที่ผ่านมาครับ และตอนนี้นะครับผมก็ยืนอยู่กับพี่เร หรือว่าคุณเรวัตซึ่งเป็น Project Manager ของ Siemens ที่ดูแลโปรเจกต์เกี่ยวกับเรื่องระบบซ่อมบำรุงทั้งหมดของ BEM สวัสดีพี่เรครับ
สวัสดีครับ
ฮะก่อนอื่นระบบ BEM ก็คือรถไฟฟ้าใต้ดิน
ใช่ครับ
คือรถไฟฟ้า MRT ทั้งหมด
ใช่ครับ
ตอนนี้มีทั้งหมดกี่ขบวนครับกี่สาย
ตอนนี้มีทั้งหมด 54 ขบวนนะครับ มี 38 station ก็คือ 38 สถานี
ครับ
นะครับลายเบื้องต้นเนี่ยเขาจะเรียกว่า Initial Blue Line ซึ่งความยาวเนี่ยตั้งแต่ทางด้าน หัวลำโพงจนถึงทางด้าน บางซื่อนะครับ แล้วเราก็ต่อส่วนต่อขยายไปที่ท่าพระ แล้วก็ส่วนต่อขยายอีกที่หนึ่งก็คือไปที่ทางด้านหลักสองนะครับ รวมแล้วตอนนี้ 38 สถานีครับ
ก็เป็น Circle Line
ใช่ครับเป็น Circle Line
ที่วนรอบกรุงเทพมหานคร
ถูกต้องครับ
ก็คือสายสีน้ำเงินนั่นเอง
จะวิ่งประมาณ 40 ขบวน อีก 10 กว่าขบวนก็จะเป็น spare เก็บไว้ประมาณนี้
ครับ ระบบซ่อมบำรุงหรือว่า maintenance ของ MRT นี่ เป็นยังไงบ้างครับ
ระบบซ่อมบำรุงของเราเนี่ยเราจะแบ่งการซ่อมบำรุงออกเป็น 2 แบบนะครับ แบบแรกก็คือเราเรียกว่าการซ่อมบำรุงเชิงป้องกัน แบบที่2เนี่ยเราเรียกการซ่อมบำรุงเชิงแก้ไข ในการซ่อมบำรุงพวกนี้ครับถ้าเป็นเชิงป้องกันเนี่ยครับเราจะแบ่งเป็นคล้ายๆเป็น period ในการป้องกัน อย่างเช่น ทางด้านอุปกรณ์ บางอุปกรณ์เราอาจจะแบ่งเป็น 2 เดือน ทีหนึ่ง6 เดือนครั้งหนึ่ง1 ปีครั้งหนึ่งเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าถ้ามันช่วงเวลาที่อยู่ระหว่างนั้นถ้ามันเกิดเสียขึ้นมา เราก็จะมีการซ่อมบำรุงเชิงแก้ไขนะครับ สรุปแล้วก็คือว่าในการซ่อมบำรุงของเราเนี่ยครับเราจะตรวจสอบให้สภาพอุปกรณ์เราสมบูรณ์ที่สุด
ครับ
นะครับเพื่อให้ผู้ใช้บริการหรือว่าผู้โดยสารเนี่ยมั่นใจได้ว่าคุณเข้ามาใช้บริการของเราจะได้ความปลอดภัยอย่างสูงสุดเช่นกัน
ครับถ้าอย่างนั้นให้พี่เรพาเราเข้าไปดูใน depot หรือว่าศูนย์ซ่อมบำรุงของรถไฟฟ้า MRT หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับยินดีเลยครับ
เยี่ยมเลย
บริษัทซีเมนส์เราดูแลหลายระบบในโครงการนี้ประกอบด้วยระบบ Communication ดูแลระบบทางด้านสื่อสาร ระบบที่ 2 คือระบบทางด้าน Platform Screen Door ดูแลประตูกั้นที่ชานชาลา ระบบ Power Supply นะครับดูแลระบบเกี่ยวกับการจ่ายไฟนะฮะแล้วเราก็ยังมีทางด้าน Depot Workshop Equipment นะครับซึ่งดูแลอุปกรณ์ต่างๆใน Depot ในศูนย์ซ่อมของเราทั้งหมด รวมถึงรถที่เราใช้ในการซ่อมบำรุงด้วยเรามี store ซึ่งดูแลเรื่องเกี่ยวกับทางด้านการเบิกจ่ายสินค้านะครับเป็นอุปกรณ์ทางด้านอะไหล่สำรอง เรามีแผนก Fault Reporting Center ซึ่งเป็นแผนกที่รายงาน Fault หรือความเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้นในระบบเรา ในวันนี้เนี่ยเราจะพาไปดูอีก 2 กิจกรรมนะครับที่เราเตรียมเอาไว้ให้กับทุกคนดูนะครับนั่นก็คือแผนก Rolling Stock เป็นการดูเรื่องเกี่ยวกับทางด้านเรื่องการกลึงล้อ แล้วก็อีกแผนกหนึ่งนะครับคือแผนก Track Work แผนกนี้ดูแลระบบรางนะครับเราจะพาไปดูเรื่องเกี่ยวกับการเจียรางครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่โรงซ่อมบำรุงหลักนะครับเราจะพามาดูแผนกหนึ่งซึ่งมีความสำคัญมากนะครับนั่นคือแผนกของทางด้าน Rolling Stock เป็นแผนกที่ดูแลระบบตัวรถไฟฟ้านะครับอุปกรณ์ทุกชิ้นเนี่ยในตัวรถไฟฟ้าเนี่ยแผนกนี้เป็นคนดูแลทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตัวถังรถตัวล้อรถระบบเบรกระบบขับเคลื่อนอุปกรณ์เกือบทุกชิ้นในตัวรถแผนกนี้เป็นคนดูแลยกเว้นแต่ตู้สัญญาณนะครับดูแลโดยแผนกอาณัติสัญญาณแล้วก็มีระบบของทางด้านวิทยุนะครับดูแลโดยระบบสื่อสารวันนี้เนี่ยเราจะพามาดูการกลึงล้อเมื่อรถไฟนะครับวิ่งเนี่ยครับล้อรถกับรางจะเกิดการเสียดสีกันตัวล้อรถเนี่ยเราจะทำการกลึงล้อนะครับเพื่อให้รูปทรงเนี่ยกลมอยู่เสมอการดูแลของเราเนี่ยครับเราจะเรียกรถเข้ามาทุกๆ1เดือนเพื่อตรวจเช็คค่าสึกหรอเนี่ยครับถ้ามันเกินเกณฑ์ที่กำหนดเราจะทำการกลึงล้อแล้วก็ถ้ามันไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดเนี่ยเดือนต่อๆไปเราก็จะทำการตรวจเช็คค่าเหมือนกันแต่ยังไงก็ตามทุกๆ6เดือนหรือรถวิ่ง 75,000 กิโลเมตรถึง 90,000 กิโลเมตรเราจะทำการกลึงล้อโดยทันทีถ้าสมมุติว่าเราไม่ทำการกลึงล้อเนี่ยรูปทรงของล้อเราจะบิดเบี้ยวออกไปนะฮะแล้วมากลึงล้อตอนหลังเพื่อให้มันกลมเนี่ยเราจะเสียค่าเนื้อล้อมาก ตอนนี้เราอยู่ในอุโมงค์ของสถานีจตุจักรนะครับผมจะพามาแนะนำแผนกหนึ่งซึ่งมีความสำคัญมากในระบบแผนกนี้เนี่ยชื่อวิศวกรระบบรางหรือเราเรียกว่า track work ซึ่งดูแลตัวระบบรางของโครงการเราทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นรางวิ่งหรือรางที่3ก็คือรางจ่ายไฟนั่นเองถามว่ารางจ่ายไฟเนี่ยมีหน้าที่ทำยังไงบ้างก็คือในตัวรถไฟนะครับมันจะมีอุปกรณ์อยู่ตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า Current Collector Shoe เป็นลักษณะแขนยื่นออกมาจากทางด้านตัวรถไฟและตัวนี้นะครับไปสัมผัสกับทางด้านรางที่3หรือรางจ่ายไฟเพื่อรับไฟฟ้าเข้ามาในตัวรถไฟแล้วให้ตัวรถไฟสามารถขับเคลื่อนได้นั่นเองครับวันนี้เนี่ยครับเขาจะทำการเจียรางนะครับการเจียรางเนี่ยเป็นงานที่สำคัญมากเพราะว่าเวลาที่รถไฟเราวิ่งอยู่เนี่ยล้อของเราเสียดสีอยู่กับรางเมื่อเสียดสีอยู่กับรางแล้วเนี่ยจะทำให้รางมีการสึกหรอเกิดขึ้นการสึกหรอเนี่ยครับเราเรียกกันว่า defect ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจำเป็นต้องมีการเจียรางเพื่อให้กำจัด defect ตัวนี้ออกไปและนอกเหนือจากนั้นนะครับ อีกสิ่งหนึ่งก็คือว่าในรถ RTM ของเราหรือรถเจียรางของเราเนี่ยครับเราจะตั้งโปรแกรมและตั้งองศาการเจียรางเพื่อให้ได้รูปทรงของรางหลักหรือรางที่เราออกแบบมาไว้นะครับ เมื่อเราได้รูปทรงหลักแล้วเนี่ยเมื่อรถวิ่งไป ล้อกระรางจะมีการเสียดสีที่น้อยลงตามด้วย จากสถิติของเรานะครับ รถไฟของเราเวลาเราวิ่งเข้าทางโค้งเนี่ยครับจะเกิดการเสียดสีค่อนข้างมาก มากกว่าทางตรง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการซ่อมบำรุงของเราเนี่ยเราจะแบ่งช่วงเวลาในการซ่อมบำรุงคือ ถ้าทางโค้ง ทุกๆ 6 เดือน เราจะทำการเจียรางในช่วงนี้ แต่ถ้าเป็นทางตรงเนี่ยทุกๆ 6 เดือนเหมือนกัน เราจะใช้เครื่องตรวจรางและวัดค่า defect ออกมา ถ้ามีค่า defect หรือค่าสึกหรอเนี่ยมากกว่า 0.3 มิลลิเมตร เราจะทำการเจียรางทันทีครับ งานเจียรางเป็นงานที่จำเป็นมาก เพราะงานเจียรางช่วยยืดอายุของราง ให้ยาวนานขึ้น ถ้าเราไม่ทำการเจียรางแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง ค่าสึกหรอหรือค่า defect จะมีมากขึ้น เมื่อรถไฟวิ่งผ่านในช่วงที่มี defect เกิดขึ้นเนี่ยเราจะได้ยินเสียงดังเกิดขึ้น เกิดจากการเสียดสีระหว่างล้อกับราง ถ้าปล่อยมากขึ้นยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย ตอนที่รถวิ่งผ่านจะทั้งเสียงดัง และรถไฟอาจจะเกิดการสั่นสะเทือนได้ จนสุดท้ายแล้วถ้าเราไม่กำจัดมันออกไป ไม่จำกัดค่าสึกหรอพวกนี้ออกไปแล้วเนี่ยค่าสึกหรอตัวนี้อาจจะใหญ่ขึ้นมา แล้วพัฒนาขึ้นมาจนทำให้รางอาจเกิดการรางแตกได้นะฮะเมื่อรถไฟวิ่งผ่านในที่นี้เนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดความอันตรายเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเพื่อความเชื่อถือในระบบ เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสาร เราต้องหมั่นตรวจตารางอยู่ตลอดเวลา
ทีมซีเมนส์ของเราเนี่ยก็จะเป็นทีมทำงานซ่อมบำรุงให้กับรถไฟฟ้าระบบรถไฟฟ้า BTS โดยหน้าที่หลักๆของเราเนี่ยเป็นการทำงานบำรุงรักษาให้กับระบบรถไฟฟ้านะคะ ทางซีเมนส์เราก็จะ จัดคนที่จะต้องทำงานตลอด 24 ชั่วโมง 7 วันนะคะ ก็คือจะต้องมีคนดูแลรักษาระบบต่างๆ ทุกระบบให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน ในส่วนของการทำงานในระบบ power supply นะคะ โดยที่ทางพนักงานซีเมนต์เราคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่ง เพื่อที่จะให้การทำงานออกมาอย่างมีประสิทธิภาพที่สุด และให้ทุกคนเดินทางโดยรถไฟฟ้าอย่างปลอดภัยเช่นกันค่ะ ก็ก่อนที่น้องๆเขาจะเข้าทำงานนะคะเขาก็จะต้องทำตามกฎแห่งความปลอดภัย 5 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 เราขอตัดไฟนะคะ ข้อที่ 2 ก็คือต้องป้องกันไม่ให้มีการสับสวิตช์เข้ามานะคะ และข้อที่ 3 คือทดสอบว่ามีกระแสไฟอยู่หรือเปล่า ในส่วนข้อที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นการต่ออุปกรณ์ลงดินนะคะ และทำการลัดวงจร ข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือการติดป้ายในส่วนของอุปกรณ์ตัวที่ยังมีกระแสไฟฟ้าอยู่นะคะ เพื่อที่จะให้น้องๆได้ทำงานอยู่ในส่วนเฉพาะที่โดนตัดกระแสไฟฟ้าไปแล้วค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือกลไกเล็กๆ แต่สำคัญมากๆ ที่ทำให้ระบบรถไฟฟ้ามีความปลอดภัย แล้วก็พร้อมสำหรับการใช้งานในทุกๆวันครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยก็คือเรื่องของความปลอดภัย จะเห็นได้ว่าการปฏิบัติงานที่ผ่านมาเนี่ยให้บริการมา 23 ปีเนี่ย BTS ถือว่าเป็นระบบที่มีความปลอดภัยสูงนะครับ ตรงนี้ก็ได้ซีเมนต์มาดูแลนะครับ ต้องยอมรับว่าพื้นฐานต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับความปลอดภัยเนี่ยแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยทางซีเมนต์ก็ได้นำมาถ่ายทอดให้เรื่องการติดตั้งนะครับ ก็มีในแง่ของระบบราง ซึ่งเราให้บริการทุกวันนี้เนี่ยวันหนึ่งก็ประมาณเกือบ 30,000 กิโลเมตรนะครับทั้ง2เส้นทางนี้นะครับก็ต้องมีการดูแลอย่างดีนะครับ ระบบอนัสัญญาณต่างๆ ที่ช่วยควบคุมในการเดินรถ นะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยนะครับแล้วก็ตรงต่อเวลา นอกจากที่จะมาดูแลในเรื่องการซ่อมบำรุงให้เราแล้วนะครับในช่วงต้นๆก็มีการจัดอบรมนะครับให้กับพนักงานนะครับในตำแหน่งหน้าที่ต่างๆนะครับโดยเฉพาะในตำแหน่งที่สำคัญ เช่นในห้องศูนย์ควบคุมนี้นะครับเจ้าที่ควบคุมเส้นทางการเดินรถนะครับซึ่งจะดูแล ภาพรวมนะครับในการให้บริการเนี่ยก็ทางซีเมนต์ก็เป็นคนดูแลนะครับหรือแม้กระทั่งเจ้าที่ที่ควบคุมขบวนรถนะครับในขบวนเลยเนี่ยกลุ่มแรกๆที่ไปเนี่ยก็คือไปเรียนนะครับที่เยอรมนีนะครับก็ทางซีเมนต์เนี่ยก็เป็นคนเตรียมการนะครับแล้วเราก็ไปอบรมนะครับโดยเฉพาะพื้นฐานในเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับและขั้นตอนการปฏิบัติงานต่างๆนะครับซึ่งกลุ่มแรกเนี่ยกลับมาเนี่ยก็มาเป็นครูฝึกนะครับให้กับพนักงานถ่ายทอดให้กับรุ่นต่างๆนะครับจนถึงทุกวันนี้
ซีเมนต์เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของเรา แล้วก็เขาก็เป็นประหนึ่งว่าเป็น partner ของเรา เพราะงั้นเราก็เลยให้ซีเมนต์เนี่ยทำงาน maintenance ให้เราด้วย 10 ปี สิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการคนที่ดีที่สุดของแต่ละส่วนเนี่ยมาช่วยกันทำ ภายใต้การช่วยเหลือของซีเมนต์เราเอาคนของเราไปเรียนรู้ทั้งที่สิงคโปร์ทั้งที่ฮ่องกง แน่นอนครับบางส่วนเราก็ไปยุโรปด้วยงั้นการที่จะเลือกซีเมนต์ในวันนั้นเนี่ย สรุปสุดท้ายก็คือว่าเขาเหมาะสมที่สุดทั้งในเชิงเทคโนโลยีที่ณขณะนั้น ความมั่นใจที่เราจะใช้ long term นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยองค์ประกอบอื่นๆที่จะทำให้งานระบบของเราเนี่ยใช้งานได้เปิดให้บริการได้ ในปี 47 นะครับ ซีเมนต์เป็นตัวเลือกที่เราตัดสินใจไม่ผิด
ระบบที่เราใช้ในปัจจุบันเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่มาจากต่างประเทศ เพราะฉะนั้นการที่เราหา partner ที่มีความเข้าใจในตัวระบบในตัวเทคโนโลยีที่เราใช้งานอยู่ อันนี้มีความสำคัญ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับว่าในส่วนของการ sourcing ตัว spare part ตัวนี้ก็มีความสำคัญ นะครับการที่ Siemens มี network ที่ worldwide เนี่ยทำให้เราสามารถจะเข้าถึงทรัพยากรที่อยู่นอกประเทศได้ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเดินทางไปด้วยตัวเอง สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้การทำงานเนี่ยมีประสิทธิภาพและมีความรวดเร็ว ในการที่เราจะตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการ process ต่างๆ ที่อยู่ด้านหลังบ้านทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการในการถ่ายทอดความรู้ กระบวนการในการจัดหา spare part กระบวนการในการที่จะจัดการปัญหาต่างๆ เมื่อเกิดปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยทำให้รวดเร็วเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้มันต้องเกิดจากการถ่ายทอดเทคโนโลยีซึ่งกันและกันซีเมนส์ได้นำเสนอผู้ที่มีประสบการณ์ในการเข้ามาทำงานตั้งแต่ Project Director พนักงานหัวหน้างานในส่วนงานต่างๆ รวมทั้งพนักงาน shop floor ที่มีความชำนาญในการทำงานบำรุงรักษา นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเรามองว่าซีเมนส์มีความพร้อมในการที่จะเข้ามาช่วยเรา ทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จ
และเบื้องหลังที่ทำให้รถไฟฟ้าเป็นทางเลือกของการเดินทางที่สะดวกรวดเร็วที่สุดจนถึงทุกวันนี้ ก็คือเทคโนโลยีที่คนไทยได้รับการถ่ายทอดมาตลอด 20 กว่าปีที่ผ่านมานะครับ รถไฟในประเทศไทยจะถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งการเพิ่มขึ้นของเส้นทางมากมายหลายสาย ตลอดจนโครงการใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้นเพื่อรองรับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมของประเทศไทยครับ อาทิ การพัฒนาโครงข่ายรถไฟทางไกลจากรางเดี่ยวเป็นรางคู่ เป็นอีกหนึ่งโครงการที่จะช่วยยกระดับการขนส่งเดินทางผ่านระบบรางของไทย เนื่องจากทางรถไฟที่เพิ่มขึ้นจะช่วยให้เดินรถได้มากขึ้น ใช้เวลาเดินทางลดลง เพราะรถไฟสามารถวิ่งสวนกันได้เลย โดยจะมีการปรับปรุงระบบอาณัติสัญญาณที่ใช้ควบคุมการจราจร เพื่อความปลอดภัย รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพในการเดินรถ รวมถึงรถไฟฟ้ารางเบาล้อยางไร้คนขับ APM ที่จะนำมาให้บริการภายในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เชื่อมระหว่างอาคารผู้โดยสารปัจจุบัน กับอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังใหม่ หรืออาคาร Satellite ด้วยระยะทางเกือบ 1 กิโลเมตร ใช้เวลาไม่เกิน 2 นาทีต่อเที่ยว ซึ่งก็เป็นเทคโนโลยีเดียวกับที่ให้บริการในสนามบินดูไบ แฟรงก์เฟิร์ต ปารีส ชิคาโก และเพื่อที่จะรองรับการขยายตัวต่างๆนั้น รถไฟฟ้ารางเบา จึงถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่สามารถตอบโจทย์การใช้ชีวิต และการเดินทางในหัวเมืองที่มีความหนาแน่นน้อยถึงปานกลาง ให้เชื่อมถึงระบบขนส่งมวลชนหลักกันได้อย่างไร้รอยต่อ เน้นย้ำความสะดวกสบายของผู้โดยสาร ต้นทุนตลอดอายุการใช้งานที่ต่ำลง ลดปัญหาการจราจรและมลพิษ รวมไปถึงเทคโนโลยีอัจฉริยะต่างๆ ที่นำมาวิเคราะห์และเปลี่ยนรูปแบบการเดินทางแบบเดิม ที่ต้องอาศัยผู้ให้บริการไปเป็นแบบบริการแบบใหม่ ที่ผู้โดยสารสามารถออกแบบการเดินทางได้ด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการจองที่นั่ง บริการรถสาธารณะ หรือชำระค่าบริการได้หลากหลายประเภทตามความสะดวก
The future of the railway, beside of the traditional railway system, digitalization make a difference in the future. That means we want to have energy efficient trains, energy efficient systems with new propulsion system, with asset optimized utilization. But what we really need in the future, utilizing digitalization, is ultimate availability to secure that the trains are always available and the systems are available. And digitalization helps to make it happen because today the system can talk to the operator and can be prescriptive, can be predictive. For example, automation train operation in the mainline business. This can be really optimized. Timetable can be optimized where the human being is less needed and where adjustments are possible. Interlocking in the clouds, where installation will be limited, where optimization in the software can be done online and very fast. Having the complete timetable on their own app, being able to justify how I come from today, from my home to my office and return back in the evening, by also not only planning the journey, by booking the ticket, paying the ticket, and being guided online every day and every minute. Everything makes the life much more easy, much more comfortable, and the railway become a part of our life. So our vision, first of all, we want to be supplier of the choice for all our customers, but also being directly, indirectly, the supplier of the choice for our passengers. We want that everyone is using in the future trains and using railway system. That's why we have to think always about doing our job, think about our passengers. When they will be using Siemens trains, when they will be using Siemens tram, they should be happy. So that means being in the technology, in the most advanced, but also offering the most comfortable way. For example, with new Velaro Novo, the most progressive high-speed train in the world, we are not only offering the high technological system, but also most energy efficient and most comfortable one. As a leader in the railway technology, we want to offer the best to our passenger, to our operators. We want that the environmental protection is number one of the future, that everyone is convinced to use our system, to use railways. We want that the people are convinced that leaving their cars at home by using the railway is the best solution for the future, for you, for us, for our children. And we want to go with the example, develop further to be the best, to connect the world and to go beyond.
อนาคตของการใช้ชีวิตของคนไทยนับจากนี้นะครับ เราจะได้เห็นระบบคมนาคมขนส่งทางราง กลายเป็นแกนหลักของประเทศ และก็อยู่ในชีวิตประจำวันของคนไทยมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่เพียงเพื่อแค่เคลื่อนย้ายหรือการเดินทางเท่านั้น แต่หมายถึงการขับเคลื่อนประเทศ การขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และการยกระดับพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทย ไปสู่การเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืนครับ